ไตรมาส สี่ ปี หกเจ็ด เศรษฐกิจอีสานปรับตัวดีขึ้นจากราคาสินค้าเกษตรที่สูงขึ้น เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ดร.ทรงธรรม ปิ่นโต ผู้อำนวยการอาวุโส ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แถลงข่าวสรุปสาระสำคัญเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือไตรมาส สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เศรษฐกิจอีสาน ขยายตัวจากไตรมาสก่อนตามการบริโภคภาคเอกชนที่ทรงตัวเป็นสำคัญโดยหมวดสินค้าคงทนหดตัวสูงต่อเนื่อง ขณะที่สินค้าในชีวิตประจำวันขยายตัวจากผลของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐ ช่วงปลายไตรมาส และการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลวันหยุดยาว สอดคล้องกับภาคบริการท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่อง ตามการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว และการเร่งเบิกจ่ายงบประชุมสัมมนาของภาครัฐ ภาวะเศรษฐกิจภาคตะวันออกเฉียงเหนือรายได้ของเกษตรกรขยายตัวต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อน ทีมข่าว KKnews รายงาน
ครับวันนี้มีไฮไลท์สองเรื่องนะเรื่องแรกก็คือ เศรษฐกิจอีสานในไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้าเป็นยังไงนะครับ ก็ มีสัญญาณดีขึ้นมานะครับในไตรมาสสี่เนี่ยเศรษฐกิจเราขยายตัวได้นะดีกว่าในสามไตรมาสแรก มาจากไหนมาจากสองเรื่องหลักๆนะครับก็คือราคาสินค้าเกษตรและผลผลิตเกษตร พอใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับ รายได้เกษตรกรเราโตประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับ ก็ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับนี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยก็มีเงินโอนภาครัฐเข้ามาช่วยนะครับ สองมาตรการสองระลอกแล้วนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือรายจ่ายภาครัฐเนี่ยที่ล่าช้ามาตอนนี้ก็เบิกจ่ายได้ดีแล้วได้ครบแล้วนะครับ สองสามเรื่องเหล่านี้ก็ทำให้เศรษฐกิจอีสานเราเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็มีการบริโภคที่ดีขึ้นนะครับ มีการใช้จ่ายชีวิตประจำวันดีขึ้นซื้อมอเตอร์ไซค์เยอะขึ้นแต่อย่างไรก็ตามในภาพรวมเนี่ยฐานะการเงินยังคงอ่อนแอ นะครับฐานะการเงินยังคงอ่อนแอแล้วก็ หนี้สินยังสูงนะครับแล้วก็สินเชื่อก็ยังไม่ขยายตัวนะครับ การใช้จ่ายสินค้าซึ่งชิ้นใหญ่ๆต้องอาศัยความมั่นใจต้องอาศัยสินเชื่อเนี่ยยังไม่ขยายตัวยังติดลบนะครับทั้งรถยนต์รถกระบะ แล้วก็บ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือว่าไตรมาสสี่เนี่ยดีขึ้นมานะครับแต่โดยพื้นฐานเนี่ยยังอ่อนแอนะครับหกแปดเราคาดว่าจะขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับ จากทั้งงบประมาณที่จะเบิกจ่ายได้เต็มปีนะครับแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรและราคาเกษตรเนี่ยเราคิดว่ายังไปได้นะครับก็โดยประมาณนี้นะครับสำหรับส่วนเศรษฐกิจนะครับก็อยากจะเน้นย้ำว่า ถึงแม้จะดีขึ้นมาบ้างก็ตามนะครับแต่พื้นฐานยังคงอ่อนแอต้องต้อง ต้องต้องดูกันต่อไปนะครับเรื่องที่สองก็คือวันนี้เนี่ยที่จริงมาตรการคุณสู้เราช่วยเนี่ยออกมาสักพักแล้ววันนี้ก็มาอัปเดตให้สื่อมวลชนย้ำเรียกว่าย้ำดีกว่านะครับว่าเรา มาตรการเนี่ยคงจะหมดวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านที่มีคุณสมบัติครบนะครับเป็นหนี้ ที่ค้างชำระนะครับตามวงเงินตามประเภทที่ที่กำหนดไว้เนี่ยก็ขอให้ลงทะเบียนผ่าน เว็บไซต์แบงก์ชาติ slash คุณสู้นะครับก็เข้าไปก็จะเช็คได้ว่าท่านมีคุณสมบัติครบหรือเปล่านะครับแล้วก็เมื่อท่านลงทะเบียนคุณสมบัติครบท่านลงทะเบียนไปเนี่ยลงทะเบียนเสร็จเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ก็จะติดต่อกลับไปนะครับ ก็ผมอยากถ้าท่านคุณสมบัติครบก็อยากให้ใช้สิทธินี้นะครับท่านจะได้ได้ลดดอกเบี้ยแต่พอลดดอกเบี้ยปั๊บก็ได้ตัดเงินต้นได้เร็วขึ้นตัดเงินต้นได้เร็วขึ้นท่านได้หมดหนี้หมดเร็วขึ้นนะครับ อันนั้นเนี่ยก็อยากให้ใช้กันแต่นี้ท่านไม่มีแอปเนี่ยก็เข้าใจนะครับคนอีสานเราอาจจะมีแอปหรือใช้แอปไม่คล่องเนี่ย ก็ไปติดต่อธนาคารได้นะครับแล้วก็โทรไปก่อนได้นะครับหรือถ้ายังไม่อยากโทรไปที่ธนาคารอยากจะบอกว่าฉันคุณสมบัติอย่างนี้เข้าไหมมาที่สิบสอง สิบสามก็ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ครับผม ครับสวัสดีครับ